สี่วิใช่ไหม
ไม่เออบางทีมันเปลี่ยนนะ
มันบุกต้อง ต้องต้องให้ลูกบาสโดนห่วงภายในยี่สิบสี่วินะ ถ้าไม่โดนก็หมดเวลา
หมายถึงลูกโทษเหรอ
ไม่บุกมา
อ๋อเหรอ โอ้โหเกลียดไอ้นี่เยอะว่ะ
แม่ลุ้นแทบแย่
ข้อกำหนดเยอะเนาะ
ยี่สิบสี่วิ
มีหน้าเราเห็นมันเลขมันลงลงแล้วมันก็กลับไปยี่สิบใหม่
ก็ทีม ฝั่งไว้อะชอบบุกเกิน
มาแล้วมาแล้ว
ทีนึง แต่ไม่รู้ว่างหรือเปล่า
น้องเจน ใครถ่ายให้น้องหน่อยเลยเดี๋ยวเราส่งให้น้อง
อ่ะกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
เฮ้ยมุมนี้ไม่มืดนะ ไม่มืดถ่ายมาแล้วสวย
ไหนเนี่ยมืดเหรอพี่ปู
อิ๋วกับไม่ใช่เดี๋ยว
นี่
มาใหม่อีกอะ
มันไม่เกี่ยว
คนนี้อิ๋วหรือหมิว
กล้องนี้กล้องนี้ หนึ่งสองสาม
เพราะฝนตก
นี่ไบร์ทมาแข่งที่นี่ดีนะเนี่ยคนที่แบบไม่เคยมาที่อยู่แถวนี้เริ่มมากันละ
พูดถึงใครวะ ระบุหน่อย
ไอ้ไม้
บุษยาคือใคร อ่าพี่เอ
คนที่ทุ่งสงใช่ไหมเขาชอบมาแซว
กรรมการอ่ะเล่นทีมไว้เลยเมื่อก่อน
อ้าวเหรอ
มีแฟนยังไบร์ทเขามีแฟนยัง
ไม่รู้ ถ่ายให้น้องหน่อยแล้วเดี๋ยวพี่ส่งให้พอถ่าย
พี่ ปอถ่ายหน่อย
เมื่อกี้แล้วน้องอิ๋วมาแล้วพี่ไบร์ทเรียกแล้ว
ไปอะขยับเข้าไปทำไม
เพิ่งมาหรืออะไรเนี่ย
เออแล้วไบร์ท
มันขาวไหมอ่ะมันขาว
ไม่ใช่หรอกพวกเรา
กดให้น้องหน่อยกดให้น้องก่อน
เอามาหน่อยให้น้องออกจากตรงหลุมนั้นหน่อย
กดให้น้องหน่อยปอ
ตามกดอยู่
ฝนตกแล้ว
ไปไปขยับมา
เราขยับ
มามามา
ทุกคนถอยหลังมาอีก
ไม่เดี๋ยวไปโดนฝนน่ะ ไปเข้ามาในร่ม
ไม่เป็นไรยังไม่ตกมาก
นี่ใครอ๋อน้องน้องโอ น้องโอมาบ่อยๆนะไปจะได้จำได้ คนตรังสามคนเลย
ไบร์ทต้องขึ้นหน้ามาสองเก้าหนึ่งอ่ะไบร์ท
ทุกคนถอยมา
เออไบร์ทตกไบร์ทตกไอ้นี่ไป
ไปตกไฟเหรอ
ไบร์ทตกไฟ เออเหยียบมาด้วย
ไบร์ทเออให้อยู่บนหลังคา
มันจะโดนไฟพอดี
แม่ถอยออกไปอีกแล้วก็ออกนอกหลังคาอยู่
เร็วเตือนพี่อยู่เนี่ยโอ้ เอ็ม วี พี มากเลยวันนี้ โคตรเทพเลย
คนไหน
เทพยังไงอ่ะ
อ๋อไม่เห็นเหรอ
อ๋อ อ๋อ ใต้บะใต้แป้นใต้แป้น
ใต้แป้นนี่กินหมดเลย
ไม่รู้ว่าพี่ส่องแต่ไบร์ท
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิด
ไบร์ทพี่เห็นไบร์ทสอง
ตกใจอ่ะ
หาวก็เสยผม ไบร์ทอ่ะเดี๋ยวหาวเดี๋ยวเสยผม
เออ
ใช่ใช่เขาเล่นแรง
แต่เขาเล่นดีนะ
ไม่แรงหรอกแข็งแรง
เอาเหรอ
พี่ว่าเล่นดีนะ
ทีมเราอะเล่นแรง
ใช่ใช่ ใบนี่มันเป็นทีมของอำเภอเหรอ นี่มันเป็นทีมของอำเภอเหรอ
รุ่นพี่อย่างนั้นแหละเนี่ย พี่สงอยู่สงหมดเลย
มันเป็นทีมของอำเภอป่ะไม่ใช่ มารวมตัวกันเองที่นี่ คนใต้ทั้งทีมเลยเหรอ คนทุ่งสง
คนใต้เพ
คนใต้เพ คนต้องส่งเป้ไปไปเราไปเอาไปเล่นเล่นไปว่างกัน
พรุ่งนี้ไปเรียนไหมเนี่ย
พรุ่งนี้สอบเช้าไหมอ่ะ เช้าเปล่า
ไอ้ทิพย์
จะจบงั้นรีบไปเออถ่ายรูปรวมถ่ายใครเดียว
ขอถ่ายรวมหน่อยดิ
ไป
ขอถ่ายรวมหน่อยดิ
มาไปน้องสาวไปไปไป
เร็วเร็วใครรวม
เข้าไปคนแรกเลยนั่น
เอา
ทางไหนจะได้ให้น้อง
ฝั่งเนี้ย
ไอ้ไม่ไม่เข้าเหรอ
เข้ามาให้หมด เข้ามาให้หมด
ใหม่เข้าไหม
หมดหมดแล้วเหรอคะไม่ต้องส่งไฟดีกว่า
ไอ้ใหม่เข้ามาดิ ไอ้ใหม่จะถ่ายทำไม
เข้ามาสิ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม พี่จำไม่เห็น หนึ่งสองสาม
ไหนไม่เข้าไปอ่ะ ไหนดาวิกา
ทิปทิป birthday พี่ยา
ถ่ายหน่อย ให้ปอถ่ายให้ปอถ่าย อาจารย์ไม่จบ
เข้าไปเร็วมากเลยสองสาม หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนี้
พี่ยา
ไปร้านพี่มนต์อีกแล้ว วันวัน
เสื้อคนเมื่อกี้ไหมอ่ะ
เบอร์อะไรครับ
มันเบอร์มันอยู่ด้านใน
อะไรกี้กี้พี่รัก Happy birthday ครับพี่ยะขอให้พี่ยะมีความสุขมากนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อ่าสิ่งใดก็สมปรารถนานะจ๊ะ มีความสุขในปีนี้และปีหน้าและปีต่อไปนะครับผมมาเจอกันบ้างครับผม Happy birthday จ้า
พี่แอดมันได้ยินเสียง
Go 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 go
ไปทางนี้ไป
ไป
อ้าวทำไมไปอยู่ไหนกันแน่
ไม่คือไปไป
พี่แอดมันได้ยินเสียง